ในวันนี้เราจะมาต้มยำปลาบึกกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ต้มน้ำนะคะ เริ่มเดือด เราก็ โอ้ย อย่าเพิ่งใส่พริกสิคะ ใส่อย่างอื่น ใส่เครื่องต้มยำไปนะคะ ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงจ้า เดี๋ยวเราจะมาใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป นิดหน่อย อ่าจ้ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็รอ น้ำเดือดแล้ว อ่ะ ใส่ ใส่ปลาลงไปจ้ะ เอาแต่เนื้อนะคะ น้ำไม่เอา ใส่ปลา ใส่ปลา
นี่ปลาบึก
ปลาบึกนะคะ วันนี้เราต้มยำปลาบึก ปลาบึกซื้อมาโลละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ พี่ทำคลิปปลาบึกไว้ให้ดูแล้วนะจ๊ะ อืม เอาทัพพีมาก็ได้จ้ะ เดี๋ยวเรา เราไม่ต้องไปคนเขานะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาให้ให้จมน้ำก่อน จมน้ำแล้วเราไม่ต้องไปคนเขาเลย รอเขาเดือดค่ะ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะคะ ช้อนฟองออก ใช้ได้แล้วค่ะ เนื้อปลาเราถ้านานกว่านี้เดี๋ยวมันแข็งนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปปรุงรสกันในชามจ้ะ ชอบเผ็ดใส่เผ็ดมาก ชอบน้อยใส่เผ็ดน้อย ที่บ้านพี่ชอบเผ็ดมากก็ใส่ไปเยอะๆจ้ะ แล้วเราก็จะมาตักหอมฉุยเลยนะจ๊ะ นี่อันนี้พี่ทำแค่ครึ่งเดียวนะ วันนี้กินต้มยำปลาบึก สมุนไพรคักๆ ใส่เต็มที่เลย ไม่มีเหม็นคาวอืม เดี๋ยวเราก็มาใส่มะนาว กับน้ำปลา ต้มยำปลาบึกจ้า พี่ชอบกินใส่น้ำตาลนะ พอแล้ว พี่ชอบแบบเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด อาใส่ ใส่มะนาวหนึ่งลูก ลูกครึ่งได้ไหม
มันจะสองลูก
สองลูกใช่ไหมอ่ะใส่มา ใส่น้ำปลาแล้วก็โปะใบกะเพราจ้า น้ำปลาหนึ่งช้อนอย่าเพิ่งคนจ้ะ จ้าพอก่อน แล้วก็ใบกะเพรา เอ้ยไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวค่อยๆก็ใส่ ใบกะเพราอึดๆแต่พอแล้ว ยังจะมีแถมอีก นี่จ้า อือหือเป็นไงจ้าน้ำลายไหลกันไหมน้ำลายไหลกันไหม อือหือ อือหือ อร่อยเด็ดค่ะต้มยำปลาบึกจ้า